เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ มาต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับ อีกล็อกหนึ่งในการ ปลูก บกถั่วพูเนาะ
ครับผมถั่วพูครับพี่
มาอีกล็อกหนึ่งครับพี่น้องครับมาเบิ่งบกถั่วพูเพิ่นกับปลูกเป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์
ใช่ครับแปลงนี้เป็นแปลงถั่วพูพันธุ์พื้นเมืองครับปลูกสำหรับเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับไม่มีจำหน่าย
โอ้ ครับ
เชิญด้านในครับ
ครับครับ ถั่วพู
ถั่วพู
มันมีชื่อพันธุ์มันบ่เนาะ
อันนี้ มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่รวบรวมมาครับ
โอ้ในการคัดสายพันธุ์เป็นพันธุ์พื้นเมืองของไทยเฮาเลย
ใช่ครับ ครับพันธุ์ไทยแท้ครับพื้นเมืองแท้
โอ
ไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมเมล็ดพันธุ์สามารถ
้
ไปต่อยอดได้ครับสามารถปลูกได้ในรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นได้ต่อไปครับ
โอ้ครับ
ถั่วพูนี้ก็เป็นพืชค่อนข้างอายุยืนครับเราจะปลูกประมาณ1 เมตรต่อ1หลุมต่อ1ต้นครับ
1 เมตร 1หลุม1ต้น
ก็เขาจะแตก ครับผมเขาจะแตก
การเตรียมแปลงก็คือเฮาเตรียมแปลงคือกันกับฟักทองเลย
ใช่ครับ
โอ้ครับครับระยะห่างกับประมาณ3 เมตรเนาะ
ครับกว้าง3 เมตร
เพื่อง่ายเพื่อความสวยงามในการมาศึกษา
เพื่อการเดินเยี่ยมชมครับมาศึกษา
ครับผมครับโอ้เอา
นี่เป็นพันธุ์พื้นเมืองครับ
ครับครับครับ
ฝักเขาใหญ่ๆยาวครับผม
ครับ โอ้ยเนี่ยครับพี่น้อง
นี่เก็บเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับ
ทิ่มไว้ที่จนแก่แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ ครับเก็บเมล็ดตาก นี่ครับ
เนี่ยครับเป็นพี่น้องเอ้ยฝากมันยาวๆใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับ
ยาว
สะออนนะครับ
อันนี้เป็นถั่วพู ส่วนมากถั่วพูเขาจะเป็นผักปลอดภัยนะครับไม่ค่อยมีโรคแมลงกวนครับ
ครับ
สามารถปลูกได้ตามรั้วบ้าน
บ่มีโรคแมลงมารบกวน
ใช่ครับไม่มีโรคแมลงมารบกวนครับไม่ต้องใช้เคมีเลยครับถั่วพูเนี่ย แล้วอายุเขาก็จะอยู่ได้นานมาก พอต้นเขาแก่เราก็ตัดโคนครับ
ครับ
โคนแบบนี้ตัดออกเลย
มีกรรไกรกันหนีบอกเลย
ตัดออกเลยครับเพราะข้างล่างเขาจะเป็นหัว คล้ายๆหัวมันครับ
ครับ
เป็นหัวอยู่ข้างล่างแล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่
อืมครับครับ
ครับแล้วก็เก็บได้เหมือนเดิมเขาขึ้นมาสวยงามเหมือนเดิม แข็งแรงเหมือนเดิม
โอ
พอหมดอายุ
้
มันแก่สมมติแก่โรยแล้วเราก็ตัดใหม่
ครับ
แล้วแตกมาอยู่ได้ 4-5 ปีครับถั่วพูนี่
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับครับผม
ผู้ใดคันปลูกผักปลูกหญ้านี่ก็สิฮู้ดีอยู่แล้วครับว่าถั่วพูเพิ่นมีอายุยืนยาวนานนะครับ
เก็บได้นานครับเก็บมันได้นานมาก
เก็บได้หลายรุ่นครับพี่น้องครับปลูกถิ่มไว้ในครัวเรือนเฮาเนาะ
ครับผมตามรั้วตามอะไรสามารถได้กินครับได้กินเลยแหละไม่มีโรคแมลงครับ
ครับ ลำพังว่าปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่ก็จักกอสองกอนี่ก็พอแห้งแล้ว
โอ้โหเยอะมากครับก็ต้องเก็บไม่ไหวแล้วครับดกมาก
ครับ แต่ว่าสำคัญที่จ่าปัญญาเพิ่นเว้าเพิ่นเรียนให้เฮาฮู้เฮาทราบนี่ก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้องครับเพื่อบ่ให้สูญหายไปไส
ครับ ครับ ส่วนมากที่โครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่17ครับจะเก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ
เพื่อส่งให้กับศูนย์ จักรพันธ์เบญสิริ ก็นำไปแจกจ่ายให้กับ
อืม
เกษตรกร
ครับ
สำคัญครับเพราะปัจจุบันเมล็ดพันธุ์ส่วนมาก ที่บริษัทเขานำมาขายตามท้องตลาดเขาจะตัดต่อพันธุกรรมมาแล้ว แล้วก็ทำให้เราปลูกได้แค่ครั้งเดียว
ครับ
ต่อไปก็ ไปปลูกอีกครั้ง มันก็อาจงอกแต่ผลออกมาไม่สมบูรณ์ ครับเราก็ต้องไปซื้อใหม่
ครับผม
ก็จะวนไปซื้อเขาอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไป
อืม นี่คือ
ทางโครงการก็เลยมี แนวทางผลิตเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายกับเกษตรกรครับที่มันสามารถต่อยอดได้ ปลูกครั้งหนึ่งสามารถเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับปลูกในคราวต่อไปฤดูกาลต่อไปครับ
ครับ
เพื่อลดรายจ่าย
โอ้ครับครับครับ
ครับ ดกสูงครับ
ดกมากดูนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่ว่า พันธุ์พื้นเมืองปลูกแล้วโอ้ไม่มีฝักไม่ดกฝักไม่สวยดูมาดูกันครับมาดู
ครับ
นี่ครับมาดูครับ ฝักยาวสวยครับสวยเหมือน เมล็ดพันธุ์ท้องตลาดทั่วไปครับ
ครับสวยงามมากนะครับพี่น้องครับดกแล้วก็ฝักใหญ่ด้วย
นี่ก็อายุประมาณ2 เดือนกว่า
2 เดือนนะครับ
กำลังเริ่มเก็บครับ กำลังออกผลผลิต
วิธีการที่เฮ็ดให้เพิ่นเลื้อยเพิ่นไต่เราก็หาวิธีการมานะครับ
ครับก็ทำค้างทั่วไปครับทำค้าง
เฮ็ดค้างก็ได้เฮ้ยเราสิบ่มีตะข่ายเอ็นตะข่ายด้ายแบบนี้เราก็เอาไม้เฮ็ดให้เพิ่นค้างเพิ่นเลื้อยก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแค่ไม้ปักเขาเลื้อยขึ้นมาแล้วครับ
เอาง่ายๆเอาวิธีการง่ายๆสำหรับพี่น้องประชาชนเรา
เอาง่ายๆครับง่าย แต่นี้ทำเพื่อให้เดินดูงานดูอะไรมันสะดวก
นะครับ ครับ
ครับผม
เพราะว่าสถานที่ของเราเป็นสถานที่และหน่วยงานราชการเนาะทำเป็นตัวอย่างทำเป็น
ครับ ตัวอย่าง
ให้มันเป็นรูปแบบนะครับเพื่อี
ก็จะม หน่วยงานราชการครับต่างจังหวัดบ้างมาดูงาน
ครับ
ผมแต่ช่วงนี้โควิดก็เลยเงียบไปครับผม
อบต. อบจ.
ใช่ครับ
โรงเรียนนักศึกษาเนาะ
นักศึกษาครับผม
โอ้ไม่ได้ขาดสายเลย
มาดูงานกัน ใช่ไม่ได้ขาดสายครับ
ครับ
พูนี้ดีครับเป็นผักปลอดภัยครับไม่ค่อยมีโรคแมลงครับมีก็มีน้อยมากก็มีหนอนกวนบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เสียหายเยอะครับ
ครับ
ไม่ต้องเป็นใช้เคมีเลยครับปลูกข้างรั้วข้างอะไรได้กินแน่นอน
หลักๆเลยเพิ่นก็ต้านทานโรคเพิ่นก็บ่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนโอ้นี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถือว่าจัดว่าเป็นผักปลอดภัยครับ
ครับ
ไม่ต้องใช้เคมีไม่ต้องให้อะไรเขา นี่ก็มีหนอนนิดหน่อยครับมีหนอนกวนบ้างครับผมแต่ก็ไม่ระบาดไม่รุนแรง
ครับนิดๆหน่อยๆ
ไม่ต้องพึ่งเคมี
เบิ่งต้นนี่นะครับพี่น้องครับ อุ้ย
ดกครับดก
ในขนาดต้นน้อยๆใบก็บ่หลายเด้เพิ่งสังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ ครับ
มีเบิดทุกข้อตาพี่น้องครับเบิ่งแน่มันออกหน่วยมัน
ครับ พันธุ์พื้นเมืองครับดกมากครับ
โอ้
ทางนู้นก็ดกพี่มัน
ครับนี่เห็นไหม
ครับดกมาก
เด้อพี่น้องเด้อโอ้
ฝักสวยครับพันธุ์พื้นเมืองก็ฝักสวย
ครับ กินกับลาบ
บางทีคนเข้าใจว่าฝัก สู้พันธุ์ตลาดได้ เนี่ยพันธุ์พื้นเมืองฝักสวยงามครับสวยมาก
กินกับลาบกินกับน้ำพริกนะฮะพี่น้องครับทั้งสดทั้ง
ครับ ครับทานสด ยำ
ลวกทั้งอะไรได้หมด
ได้ทุกอย่างครับถั่วพู
โอ้อร่อยนะครับ
สารพัดประโยชน์ครับ
ผักอินทรีย์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเนาะที่เรารู้นะครับ
ครับผม
รสชาติมันหวานกรอบ
หวานกรอบแล้วก็เก็บไว้ได้นานครับเก็บไว้ได้นาน
ไม่เหม็นเขียว เก็บไว้ได้นานด้วยโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสะอ่อนแห้งนะครับพี่น้อง
ไม่
โอ้ยเบิ่งแน่
นี่ฝักยาวมากครับ
นี่เบิ่งฟักได้เป็นสมบูรณ์เบิ่งพี่น้องเด้อ นี่กันฟักได้เป็นสมบูรณ์สิใหญ่จังซี่แหละครับพี่น้องครับ
ยาว
ยะเลยฝ่ามือพุ่นน่ะ
นี่ครับอย่างนี้ครับ
นี่พันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้องครับบ่เป็นพันธุ์เกษตรนะ
ที่พันธุ์พื้นเมืองครับเนี่ย
นี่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 มาเบิ่งมองนี่เบิ่ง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 
ฝักก็สมบูรณ์มากครับ
โอ้ยต้นนี้สมบูรณ์หลายนะครับเรื่องมีแต่ฝักใหญ่ๆยาวๆนั่นน่ะฝักทางล่างน่ะเบิ่งจ่าปัญญาน่ะฝักนั่นน่ะ
ครับ เนี่ย ครับ นี่ นี่โตแล้วครับเนี่ย
นั่นล่ะ โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสะอ่อนให้สะอ่อนหลาย
นี่กำลังกินเลยครับเนี่ย
ครับ
ฝักยาวมากครับ
โอ้ย
ยาวอย่างนี้เลยครับ
กับปนกับปูเนาะ
ครับผม
แซ่บ
นิ้วเข่าเลย
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับกับว่าไอ้เบิ้งหมกตัวผู้นะครับเป็นสัตว์ที่บ่ ขออภัยครับพี่น้องครับเป็น
ครับ
ผักที่บ่มีโรคแมลงหลายบ่มีโรคแมลงรบกวนนะเห็นควรสิ
ครับครับ ป
น่าปลูกไว้ใน
ลูกไว้ตามรั้วบ้านอะไรบ้านได้ครับ
ครับครับครับ
ได้ทานแน่นอนครับ
สำหรับพี่น้องเฮาผู้ที่สนใจเรื่องเมล็ดพันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาเนาะ
ครับผม
ติดต่อเข้ามาประสานเข้ามาทั้งในส่วนของมณฑลทหารบกที่17
ต่อมาครับ ครับผม
ตามเบอร์โทรที่จ่าปัญญามันเคยบอกไว้นะครับ
ครับ ครับผม
0
034ครับ589 233 ถึง 5ครับ
ครับครับ
ติดต่อโครงการทหารพันธุ์ดีครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพี่น้องครับโอ้ยตาสะอ่อนครับพี่น้องครับ ตัวผู้เพิ่นนะครับ มึงเนี่ยละพี่น้ำปิดก็มีพี่น้องโอ้